สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Wake Up Thailand ตื่นมารับอาหารสมองเปิดมองหลากหลายท้าทายสติปัญญากับคุณชวัฒน์เลิกศิริสุขหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลและผมพงศ์ศศิพงศ์นะครับการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นลงแล้วนะฮะนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงผลการประชุมนะฮะหนึ่งในข่าวดีนะฮะที่เกิดขึ้นก็คือสงกรานต์จะได้หยุดยาว5วันพี่ตั้งแต่12ลากยาวไปถึง16เลย
โอเค
เอาข่าวดีก่อน
หมายถึงนะพ่วงเสาร์อาทิตย์เหรอ
อันนี้
ต้องหยุดตั้งแต่ศุกร์เลย
คือ ใช่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
เขารอลุ้นกันอยู่ว่าจะเคาะหยุดเพิ่มเติมตามคาดการณ์แล้วก็เป็นไปตามการคาดหวังกันก็คือจะได้หยุดตั้งแต่วันที่
ใช่
12 เมษายนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีวันเสาร์ที่
ครับ
13 วันอาทิตย์ที่ 14 15 16 17 18
เป็นชดเชยอยู่แล้ว
ฮะแค่16แค่ 10
10 ต่อให้ไม่ชดเชยผมคิดว่าหลายคนก็เตรียมลากันอยู่แล้วแหละ
เอาไม่ทั้งเดือนเหรอไหนบอกจะสาดน้ำทั้งเดือนไง
ก็ สาดน้ำกิจกรรมทั้งเดือนมีถ้าคุณสามารถนะฮะ
เอาก็เลยนึกว่าจะหยุดทั้งเดือน
ถ้าคุณมีงบโดยที่คุณไม่ต้องทำงานหยุดได้ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็เปิดโอกาสให้คนวางแผนท่องเที่ยวยาวได้
ครับ
ซึ่งก็เป็นไปตามการคาดหมายอยู่แล้วว่ารัฐบาลในประเทศไทยเนี่ยนะฮะผมไม่อยากจะให้เครดิตเฉพาะรัฐบาลคุณเศรษฐา
ครับ
เพราะมันเป็นสิ่งที่รัฐบาลในประเทศไทยแทบจะทุกรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
ทำอย่างสม่ำเสมอก็คือหยอดวันหยุดเพิ่ม
ครับ
ให้คนไปเที่ยวแล้วก็คนซึ่งไม่ชอบเนี่ยนะฮะก็ต้องหัดไปเที่ยว
ครับอาจจะชดเชยตอนปีใหม่ที่ให้หยุดแค่4วัน <laughs> ก็เลยมาหยุดสงกรานต์
ปีใหม่อาจจะรู้สึกผิดย้อนหลังนิดนึง
เพิ่ม เป็น 5วัน
ปีใหม่เอาจริงแล้วตอนนั้นไม่อยากไปวิจารณ์นะแต่จริงๆแล้วยุทธศาสตร์ผิดนะ
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าบังเอิญ
หรอ ให้คนหยุดก่อน
คือหยุดก่อนไม่ว่าไม่มีใครว่าแต่ว่า พอวันที่หนึ่งแล้วต้องรีบกลับมาทำงานเนี่ยมันกลับกันมาไม่ทัน
อ่า อ่า
ใช่
แต่ว่าขี้เกียจว่ารัฐบาลตอนนั้น
เออ
แต่ผลก็คือว่าคนก็หยุดต่อเองไง
คนก็ไม่สนคนไม่
ใช่ใช่ใช่
คนก็ใช้วันลาตัวเอง
สนอยู่ดี ก็คือในที่สุดคนเขาก็หยุดแต่ว่ารอบนี้ก็โอเคนะฮะได้เที่ยวกัน
ครับ12ถึง16หยุดแบบจุกหยุดแบบฉ่ำ
ครับแต่นี่ไม่ใช่
ผมเมื่อกี้พอบอกปุ๊บผมก็ดูเลย
เออ
ก็ยังไม่พออยู่ดี <laughs> ผมลาต่อ
เอาเหรอ
บริษัทเอกชน
ไม่อยู่เมืองไทยอีกแล้วเหรอไปสวิสอีกแล้วเหรอ
ไม่
ว่าแล้ว
อ๋อต้องรอเชงเก้น
ใครจะไปเที่ยวได้ทุกอย่างนั้นได้ตลอด
รอเชงเก้นเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลเขาเดียวเชงเก้นอยู่แล้วก็
อาจจะทันสงกรานต์นี้เหรอ
ไม่ทันหรอกฮะคือแต่ประเด็นก็คือว่ามันเป็นความใฝ่ฝันที่ยังหลงตกค้างอยู่
เออ เออเออ
ว่ายุโรปเขาจะใจดีเหมือนจีน
ครับ
ซึ่งคงไม่ง่ายแต่ว่าไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะได้ไปยุโรปพร้อมกัน
อ่า ครับ เออ
โดยที่ไม่ต้องทำวีซ่า <laughs> ดี
ลี้ภัยเหรอครับไปพร้อมกัน
ไม่ ลี้ เราไม่ต้องลี้
ไปพร้อมกันนี่มันมีเหตุผลอะไรฮะ
คุณชูวัฒน์อาจจะต้องนะฮะแต่ว่าเราโอเคเราไม่ต้องเล็งคืออย่างนี้คือผมเข้าใจว่าในวันนี้ข่าวส่วนใหญ่มันเกี่ยวกับประชาไทย
พูดแบบมีนัยยะ คุณปื้มเล็งที่ไหนไว้รัสเซีย ฮะ
นะฮะมันเกี่ยวกับประชาไทยเพราะฉะนั้นเด๋ยวคุณชูวัฒน์ต้อง
เออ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 ี นี่ทำให้ผ่อนคลายก่อนไง
<laughs> ตอบดีๆครับ
เออ <laughs> ทำให้รู้สึกแบบ
ครับ
เออรู้สึกแบบไม่ตึงนิดหนึ่ง
แต่ว่าจริงๆไม่ต้อง
ฮะ
ไปชมรัฐบาลนะเรื่องเคาะวันหยุดเพิ่มเนี่ยเพราะว่าเป็นรัฐบาลอื่นเขาก็เคาะเพิ่ม
เหรอ
มันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ยาก
สงกรานต์ปีนี้มันพิเศษกว่าหลายปีที่ผ่านมาไงเพราะว่ามันจัดใหญ่จริง
เพราะว่าคุณทักษิณกลับบ้าน
ฮะ
ไม่ใช่ก็อันนี้เป็นความแตกต่าง
เพราะอาจจะมีอีเวนต์รดน้ำดำหัวคุณทักษิณ
อ๋อ
ใช่ไหมสงกรานต์อ่ะ
คุณชูวัฒน์จะให้มันเอิกกระเริกตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ยจะ
ครับ
ก็
ไม่มี low profile
คือได้คือถ้าได้พักโทษตามข่าวจริงเนี่ยตามการคาดหมายเนี่ยก็นานๆก็กี่ปีแล้วท่านไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ
ฮะ ฮะ
แต่
แต่ว่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะนี่ผม
ถ้าจะเสนอให้จัดระดับนั้นน่ะมันจะเอิกกระเริกมากนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังนะก็ยังถือว่าอยู่ในโทษอยู่นะเมษายน
มันคือ มันจะแบบมันไม่ low profile แล้วนะ
อืมอืมนะฮะ
อย่างนั้นน่ะ ไลฟ์สดต่อด้วย
ครับ <laughs> อ้าวไม่แน่หรอก
แต่นี่ก็เป็นข่าวใหญ่วันนี้ด้วย
ใช่
การปล่อยตัวอดีตนายกรัฐมนตรี
ใช่ใช่นะฮะก็มีรายชื่ออยู่ใน
ครับ
200-300 คนที่ได้รับการยืนยันมาจากรัฐมนตรี
900กว่าคนไม่ใช่เหรอ
ว่าการ 900 กว่าคน รับการยืนยันมาจากรัฐมนตรียุติธรรมเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นอกเหนือจากเรื่องของกรณีคุณทักษิณกรณีจับกุมสื่อนะฮะกรณี เรื่องของการพบปะ หารือกันในดินเนอร์ช่วงเย็นวันนี้ของพรรคร่วมรัฐบาล
อ๋อใช่ใช่วันนี้ก็มีอีเวนต์ใหญ่ด้วยช่วงเย็น
โอ้โห คนจับตาดูเยอะเลยนะครับ
Valentine's Eve
นะฮะเอานะครับคุณผู้ชมเรื่องของเงินดิจิตอลนะฮะ ใดๆก็ตามเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากนะฮะก็มีการพูดกันนิดนึงในที่ประชุมครม.นะครับคือเป็นตามโปรโตคอลเพื่อที่จะนำเรื่องเข้าสู่ครม.ก่อนที่จะมีการหารือชุดใหญ่ในวันที่ 15 นะฮะก็คือวันพฤหัส
ใช่ใช่
ที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งวันพฤหัสนี้เนี่ยนะครับก็จะมีนัยสำคัญมากเพราะว่าตกลงแล้วเนี่ยวันนั้นจะรู้เลยว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้
ครับ
ก็คือก็จะถกกันใน4วาระนี้
เอา ฮะสี่วาระสำคัญมีอะไรบ้างฮะก็คือ จะมีการพิจารณาคำตอบของกฤษฎีกา ข้อเสนอของปปช.
ครับ
แล้วก็จะพิจารณาร่างพรบกู้เงิน500,000 ล้านด้วย
อืม
เพื่อดำเนินการแจกเงินดิจิทัลซึ่งมีประเด็นที่คณะกรรมการต้องพิจารณาว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีข้อกังวลหรือมีคำเตือนในทางกฎหมายอย่างไรบ้างที่รัฐบาลต้องระมัดระวังแล้วก็ข้อที่2คือการพิจารณาข้อเสนอของทางคณะกรรมการปปช.
ครับ
เกี่ยวกับการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งก่อนหน้านี้ปปช.ชุดใหญ่ก็ได้มีการประชุมรับรองข้อเสนอนะฮะ
ครับนะฮะคือถ้าจับสัญญาณจากคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะคือดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยโอกาสที่จะเดินหน้าต่อเป็นไปได้เพราะคุณภูมิธรรมบอกว่าการให้เงินดิจิทัลเนี่ยไม่ใช่การแจกเงินแต่มันคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ฮะ
แล้วก็จะมีการในการประชุมรอบนี้จะพิจารณาเอกสารคำตอบของกฤษฎีกาและข้อเสนอแนะของปปช.รวมทั้ง ฉบับร่างกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะฮะก็ที่จะเคาะกันเนี่ยเขาประชุมกันตอนเย็นนะฮะ
ครับ
16 นาฬิกา
ฮะ
วันพฤหัสเนี่ย
ครับ
16 นาฬิกาเพราะฉะนั้นก็ กว่าจะได้ข่าวคราวมาก็คงจะเป็นช่วงเย็น นะครับเขาบอกว่ามีกฎหมายอยู่ประมาณ 7-8 มาตราซึ่งหากบอร์ดชุดใหญ่นี้เห็นชอบ
ครับ
ก็น่าจะสามารถเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในขั้นตอนต่อไปได้
อืม
ก็อาจจะเร็วละหลังจากนี้ถ้าเกิดวันพฤหัสบดีนี้เคาะ
อืมอืมอืม ครับ
ครม.ก็อาจจะเคาะตามแล้วก็สัปดาห์หน้าจะได้เห็นละ
นะฮะ ครับ ครับนะฮะอ่ะฟังเสียงของคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับ
ถามตัวเอง วันนี้เราซื้ออะไรง่ายขึ้นหรือซื้ออะไรน้อยลง ที่มันซื้อน้อยลงเพราะเรามีกำลังซื้อที่น้อยลง เราก็ต้องดูแลจัดการตัวเองมากขึ้น เพราะนั้นถ้าเศรษฐกิจมันยังซึมอยู่อย่างนี้ตลอดไปโดยที่ไม่มีอะไรไปกระตุ้นให้มันขึ้นมา ก็อย่างที่ผมบอก มันจะลามไปถึงเรื่องอื่นๆซึ่งขณะนี้มันลามไปทางวิกฤตทางการเงินมันเริ่มก่อตัวขึ้นแล้ว ทำไมถึงบอกงี้ก็บอกไปแล้วว่าก็ไปดูสิหุ้นกู้ถึงเวลาก็ไม่แจกจ่ายก็ยังไม่สามารถใช้จ่ายได้จ่ายคืนได้ดอกเบี้ยก็มีปัญหา ก็เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำใจกว้างๆนะครับ มี การพิจารณาที่รอบคอบ ดูความเป็นจริงของคนที่เผชิญด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามันดูได้ครบถ้วนเนี่ยการที่จะใช้ดุลพินิจหรือใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับชีวิตจริงของคนมากขึ้น
ครับนะฮะทีนี้ก้าวไกลเขาแสดงความเป็นห่วงครับคุณผู้ชมว่าตกลงแล้วมันจะไปรอดไหมอยากจะให้มีแผนสำรองครับคุณปลื้ม
อ๋อแต่ว่าคุณภูมิธรรมเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่จะเดินหน้าเขาบอกว่าการยืดออกไปเรื่อยๆวันนี้ไม่จบพรุ่งนี้ก็ไม่จบปีนี้ก็ไม่จบ ปีหน้าต่อไปก็ต้องดูว่าเป็นยาที่ใช้ได้กับสถานการณ์นั้นๆหรือไม่โครงการนี้ก็เริ่มคิดกันว่าจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
โดยยังมีวิกฤตเช่นนั้นอยู่การใช้จ่ายภาครัฐไม่มีเลยการท่องเที่ยวคนเข้ามาตัวเลขก็ไม่น้อยแต่การใช้จ่ายน้อยลงห้างสรรพสินค้าก็ไม่คึกคักอยากให้ถามตนเองว่าวันนี้เราซื้ออะไรบ้างหรือซื้ออะไรน้อยลงบ้าง หากซื้อน้อยลงเพราะมีกำลังซื้อที่น้อยลง ก็ต้องดูแลจัดการตัวเอง
ครับ
ก็คือนี่คือการดูแลจัดการเศรษฐกิจก็แต่ว่าปปช.
อืม
ก็เป็นคำเตือนซึ่งคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเป็นข้อพึงสังวร
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็รับฟังความเห็นมาทุกแบบนะฮะทั้งหนุนเต็มที่แต่ดูเหมือนว่าก็อันนี้คือคุณภูมิธรรมเขาไฟเขียวอะแต่ว่าอยู่ที่คณะกรรมการเขาจะลงรายละเอียดว่าจะไฟเขียวออกมาแล้ว
ฮะ
รูปแบบกฎหมายเป็นอย่างไร
ครับครับนะฮะ
ใช่ไหมแต่ว่าแน่นอนก็คุณก็จะได้ยินเสียงติติงเช่นเดิมอย่างที่มันเป็นมาหลายเดือนแล้วล่ะ
เออ เออเออนะฮะแผนสองมีไหมแผนสองพี่
แผน2คืออะไรผมว่ารัฐบาลมีแต่เขาไม่บอกหรอก
เอาเหรอ
ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าที่แน่ๆตัวพรบงบปี67เนี่ยมันยังไม่ออกใช่ไหมยังพิจารณากันอยู่แล้วไม่มีงบในส่วนดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ในงบประมาณประจำปี
ครับ
งบล่าช้าอยู่ซึ่งก็ เป็นปัญหาในการที่ไม่เศรษฐกิจไม่ได้รับงบประมาณเต็มที่นะ
อื มอืม
แต่ว่าไอ้ตัวแผน2ไม่อยู่ในพรบงบประมาณ แต่ปีหน้าไม่รู้ปีหน้าว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าณวันนี้ยังมีที่เราเห็นที่รัฐบาลเผยให้เห็นเนี่ยมีแค่แผนเดียวก็คือพรบ
ครับ อ่า
ทีนี้พรบมันก็ต้องใช้เสียงข้างมากเสียงข้างมากใช่ไหมซึ่งแน่นอนก้าวไกลเขาไม่ยกมือให้อยู่แล้ว
ครับ ฮะ
มากที่สุดก็คืองดออกเสียง
อ่า
แต่ว่าก็คือไม่ยกมือผ่านให้
ครับ
ทีนี้คือต้องอยู่ที่พรรคร่วมละพรรคร่วมโอเคไหม
อืม ครับนะฮะ
หรือพรรคร่วมถือโอกาสนี้ต่อรองกับพรรคแกนหลักหรือเปล่าขออะไร
อ๋อ
คง
แลกหรือเปล่า
แต่คงจะไม่นะฮะแต่ว่าคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง เขาพูดถึงความเห็นของปปช.แล้วก็พูดถึงโครงการนี้แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่าตามขั้นตอนเมื่อรัฐบาลได้ความเห็นจากปปช.แล้วจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนจะนำเข้าสู่ที่ประชุมกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตออกไป แล้วก็ที่ก้าวไกลแสดงความเป็นห่วงอยากให้รัฐบาลมีแผนสำรองในการกระตุ้นเศรษฐกิจ คุณจุลพันธ์ก็บอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำงานหน้าเดียวนะฮะไม่ได้ขับเคลื่อนเพียงแต่แค่นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้น ย้ำว่าอะไรที่เป็นภารกิจอยู่ในกรอบอำนาจสามารถทำได้ทุกเรื่อง ก็คือประเด็นที่ก้าวไกลเขานำเสนอจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซึ่งเป็นมุมซึ่งขัดแย้งกันมากมันแค่เหมือนกับว่าถ้าเกิด กระตุ้นด้วย ดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้มันก็ต้องมีมาตรการอื่นในการผลักดันให้เศรษฐกิจมัน
ครับ
เติบโต
ครับ
ที่ไม่ใช่โครงการนี้ถ้าเกิดรัฐบาลไม่ได้ดันโครงการนี้แต่ว่าถ้ารัฐบาลดันโครงการนี้ผ่านมันก็
ฮะ
ไม่เป็นประเด็นไงมันก็ไม่ได้ถูกยื้อ
อ่า ครับครับนะฮะดินเนอร์เย็นนี้ จะเป็นเวทีที่ วัดกระแสได้ไหมว่าพรรคร่วมจะเอาหรือไม่เอาหรือว่ายังไงไหม
ไม่หรอกเป็นไงพรรคร่วมผมว่าถึงที่สุดเนี่ยแข่งขันจริงๆเนี่ยก็ต้องกอดคอกันนั่นแหละ
อืมอืม
คุณยังไงอะคุณไม่ร่วมกับเพื่อไทยแล้วคุณไปร่วมกับใคร
ครับ
คุณจะร่วมกับก้าวไกลแล้วคุณก็ไปซัดเขากับก้าวไกลมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วจัดตั้งรัฐบาลเพราะนั้น
อืมอืม
มันก็ต้องกอดคอกันไปอย่างนี้แหละเพียงแต่ว่ากอดคอแบบมีการต่อรองอะไรกันแบบก็ไปว่ากันอีกทีแต่ผมว่าบรรยากาศวันนี้ก็น่าจะชื่นมื่นนั่นแหละไม่มีอะไร
ครับ อ่า ครับ
ครับแล้วก็ใช่คือไม่น่าจะมีอะไรในเรื่องของการผ่านกฎหมายฉบับนี้ถ้าเกิดรัฐบาลเตรียมผลักดัน
ฮะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึง กินข้าวพรรคร่วมนะฮะนัดกระชับความสัมพันธ์นะครับนักข่าวไปถาม เขาก็บอกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นะครับโดยที่ คุณแพทองธารนะฮะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เป็นผู้เชิญ
ครับ
นะในครั้งแรกก่อน
เป็นแม่งาน
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรก็คือเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
ครับครับก็อันนี้มันสืบเนื่องมาจากที่คราวที่แล้ว
นะครับ
หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลไปกินข้าวกันที่ครัวตานิด
อ๋อ
นะฮะ
ครับ
แล้วคุณอิงก็บอกว่าอยากจะให้สมาชิกพรรคร่วมทั้งหมดเนี่ยซึ่งไม่ใช่แค่หัวหน้าพรรคนะครับหมายรวมถึงสสต่างๆที่อยู่ในพรรครัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
มาคุยกันมาเจอกัน
แล้วก็สสจะได้ไปก็ส่วนอีกพรรคหนึ่งนะฮะพรรคชาติไทยพัฒนาของคุณวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ย
นะฮะ ครับ
เขาก็บอกว่าจะมี อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ พรรคชาติไทยพัฒนาจะมีสสจำนวน2คนที่ไม่สามารถเดินทางไปร่วมรับประทานอาหารด้วยได้ นะฮะคนหนึ่งป่วยอยู่อีกคนหนึ่ง
ผ่าตัด
เพราะฉะนั้นแต่เขามีสสกี่คนล่ะที่เหลือก็มีที่ไปใช่ไหมฮะก็
ครับนะฮะแต่ว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็ถูกมองนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นการจัดงาน สำหรับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่2หรือเปล่านะครับคุณวราวุฒิก็บอกว่าคงไม่ใช่หรอก
โอ้โห
อ้าวแหมเขาก็แบบเขาก็เล็งๆกันอยู่ปะล่ะพี่ชูวัฒน์นะฮะเป็นคงไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคนที่2หรอกแต่การที่คุณแพทองธารเป็นหัวหน้าพรรคและแกนนำของพรรครัฐบาลย่อมมีหน้าที่ในการจัดงานอยู่แล้วไม่แปลกอะไรหรอกนะฮะแต่จริงๆไม่เคยมีมาก่อนนะพี่สำหรับการจัดงานดินเนอร์แบบนี้เนี่ยที่มีพรรคร่วมรัฐบาลไป
ดินเนอร์พรรคร่วมก็มีนะ
ส่วนใหญ่เห็นแต่แกนนำ
สส ไม่อันนี้อาจจะจัดแบบ ตั้งรัฐบาลไปไม่นานแล้วก็จัดแล้วก็เชิญสสมาจะได้ผูกมิตรกันไว้เพราะว่ามันเป็นการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไง
ครับ
มันเลยต้องผูกมิตรกันไว้ให้ชัวร์ๆในบางเรื่องมั้งแต่ก็ไม่ได้พิเศษอะไรนักหนานะคือเหมือนกับว่ามันไม่ได้มันก็เหมือนมีข่าวให้สื่อทำแต่ว่าก็
ฮะ
ไม่มีนัยยะอะไรพิเศษ
ไม่ได้ ถูกมันไม่ได้น่าตื่นเต้น
ใช่
ครับ
จริงๆแล้วการเมืองตอนนี้มันเหมือนกับการเมืองในเรื่องของพรรคร่วมและเรื่องการผลักดันกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซึ่งจะพลิกผันหรือน่าตื่นเต้นนะ
ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่ไอ้เรื่องที่น่าตื่นเต้นมันเป็นซีนนอกสภานะฮะแต่ละเรื่องซึ่งมันเป็นคดีความซึ่งที่เราเห็นกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไอ้พวกนั้นน่ะเป็นข่าวซึ่งมีนัยสำคัญทางสังคมและการเมืองในระดับมหภาคมากกว่า
ครับ
ไอ้พรรคร่วมดินเนอร์ผลักดันกฎหมายฉบับใดกอดคอร่วมกันข้ามขั้วมาแล้วก็อยู่กันไปได้ราบรื่นผมคิดว่าอันนี้มันค่อนข้างเสถียร
ฮะ
ค่อนข้างนิ่งๆใช่มันไม่ต้องเอา
เอาอยู่
<laughs> คือ
ไม่ต้องเอามันล็อก
มันอยู่ในตัวของมัน
ใช่ โดย
คือมันอยู่ในตัวของ
เออ
สภาพมันล็อกกันอยู่
มัน เพราะว่ามันเหมือนกับมันก็กอดคอร่วมกันมาตั้งแต่ถีบส่งก้าวไกลไปแล้วไง
เออ เออ
แต่ก้าวไกลเขาก็มีพื้นที่ในสังคมของเขาต่อเขารอเลือกตั้งรอบหน้า
คุณปื้มก็ใช้คำแรงไปนะใช้คำว่าถีบเลยเหรอ
อ๋อโทษทีมีคนบอกให้ผมเลิกใช้คำว่าถีบบังเอิญผมดูมวยปล้ำเยอะ
เออ เออ
แล้วผมรอให้ The Rock เนี่ยมากระทืบโคดี้โรสอยู่
ใช้ได้นะคำว่าถีบ คำว่าถีบอะใช้ได้
คืออย่างนี้ไม่ก็ผมเอาศัพท์โหดๆหน่อยไงเพราะว่ามันเล่าข่าวไงมันต้องซาดิสหน่อยแต่ประเด็นก็คือว่า
เออ เออ อ๋อเออ
ก็ก้าวไกลเขามีพื้นที่นอกสภาซึ่งเขาก็ต้องแข่งขันกับ
ครับ
แข่งกับสื่อกระแสหลักที่พร้อมลุมกระทืบเขาด้วยเนี่ยนะ
เออ ครับ
สื่อกระแสหลักเนี่ย ซึ่งสามารถปั่นเรื่องได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นศึกนอกสภาสำหรับผมบนท้องถนนและกระบวนการยุติธรรมนั่นคือการเมืองที่
เออ
มีอะไรซึ่ง dynamic
ฮะ
ส่วนพรรคร่วมเขาก็ทำงานของเขาไปผมคิดว่าไม่มีอะไร dynamic ตรงนั้น
ครับชิลนะฮะ
ชิลๆถูกต้อง
นะฮะทีนี้เนี่ยจับตาอีกหนึ่งเรื่องนะครับกรณีของคุณทักษิณนะฮะยืนยันมาแล้วนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์พักโทษนะฮะ เนื่องจากอยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยร้ายแรงแล้วก็อายุเกิน70 ปีทั้งหมดทั้งมวลนะฮะคุณทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าเป็นไปตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์นะคุณชูวัฒน์นะฮะซึ่งการ พิจารณาพักโทษในครั้งนี้เนี่ยคุณทักษิณเป็น1ใน945 คนนะฮะซึ่งอนุมัติไปแล้วตอนนี้930 คนการพักโทษอยู่ในกฎหมายกรมราชทัณฑ์มาตรา 52 หากได้รับการรับโทษแล้ว6 เดือนหรือว่า1ใน 3 สามารถดำเนินการตามกฎหมายในการพักโทษได้ทันทีนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่าการได้รับการพักโทษเมื่อใดนั้น พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเขาบอกว่าเมื่อครบ6เดือนตามเกณฑ์ของท่านอดีตนายกเพราะท่านต้องโทษ1ปีถ้าเป็น1ใน3คือ4เดือน
ฮะ
แต่เกณฑ์ของท่านอดีตนายกคือ6เดือนพอครบก็เป็นไปตามอัตโนมัติได้รับการพักโทษส่วนจะปล่อยตัว18กุมภาพันธ์นี้หรือไม่ก็ต้องไปไล่วันดู คุณทวีก็บอกว่าเพราะเราไม่มีวันหยุดหากครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็แปลความว่าคุณทักษิณก็คงจะได้รับการปล่อยตัว ตามหลักพักโทษนี้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็คือเช้าวันอาทิตย์นะฮะ
ครับ อื ม ก็คือ18เป๊ะๆเลย
ใช่ก็ก่อนหน้านี้มันมีการคาดการณ์ว่าจะเป็น18 19หรือ 20 21 22อะไรเงี้ยนะฮะก็
ครับ อืม
คุณแพทองธารก็ตอบสื่อนะฮะก็คนเขาต้องการ reaction จากคุณแพทองธารเขาต้องการรอยยิ้มเขาต้องการ
อืม
sound bite welcome home อะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง
ครับ คุณอิงบอกว่าดีใจดีใจที่คุณพ่อจะได้ออก
แล้วก็เขาก็
ก็เพิ่งทราบด้วย
ใช่
เพิ่งทราบว่าคุณทักษิณมีรายชื่ออยู่ด้วยแต่ทางครอบครัวก็ทราบถึงหลักการเรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อ6เดือนว่า6เดือนเมื่อไรเนี่ยคุณทักษิณก็จะได้พักโทษเนี่ย
อืม ฮะ
ก็รู้กำหนดการนี้แต่ว่าความชัดเจนก็เพิ่งมา
ครับ นะฮะส่วนบ้านจันทร์สองราชที่เตรียมเอาไว้เนี่ยคือเตรียมเอาไว้ตั้งแต่นู่นแล้วคุณทักษิณกลับมานะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะใช้บ้านพักจันทร์สองล่าเนี่ยเป็นที่พักนะฮะคนก็ไปเมาส์กันเนี่ยคุณปลื้มคุณชวัฒน์ว่าจะเป็นที่บัญชาการแห่งใหม่ของรัฐบาล
นี่ อันนี้คุณพงษ์แค่พูดสนุกสนุกนะฮะถือว่าอันนี้แค่สนุกสนุกไม่ได้มี
เออ
นัยยะว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรเช่นนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับ
ก็ นักข่าวก็ถามว่าคุณแพทองธารกังวลอะไรหรือไม่
ฮะ
นะฮะคุณแพทองธารเขาก็บอกว่าก็ ที่คุณทักษิณคุณพ่อเนี่ยเขาได้กลับบ้านก็ขอให้มีกำลังกายซึ่งแข็งแรงสมบูรณ์เพื่อออกมาใช้ชีวิต
ครับ
ในเมืองไทยได้อย่างมีความสุขหวังว่าถ้าไปที่ไหนก็จะมีคนรอรับตามที่เคยตั้งความหวังไว้ นะฮะว่าจะออกไปพบปะประชาชน หวังว่าหลังจากพักโทษจะกลับบ้านแล้วทุกอย่างจะเรียบร้อยดีก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ yet to be seen คือต้องรอดูว่าคุณทักษิณเขา
อืม
จะอยู่บ้านหรือเขาจะไปข้างนอกแล้วก็พบปะกับประชาชนเยอะ
เออ ครับ
ไอสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เนี่ยก็คือกิจวัตรประจำวันเพราะว่าผมเอาจริงเราไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขที่พักโทษเนี่ยมัน
อืม
ใช่ใช่คุณแพทองธารก็บอกอย่างนี้ว่าเรื่องเอาตั้งแต่เรื่องการรักษาพยาบาลคือพักที่บ้านจันทร์สองล่าแน่ๆ
ครับ
อันที่ชัดเจนใช่ไหมแต่ว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลรักษาตัวต่อเนี่ยต้องดูหมอก่อน
อืม
ว่าหมอว่ายังไงนะฮะว่าจะต้องมาดูแลและตรวจเช็คสุขภาพที่บ้านหรือไม่ ที่จันทร์สองล่า
ครับ
แล้วก็วันที่ครบกำหนดพักโทษจะ18หรือ22ก็ต้องถามกรมราชทัณฑ์อีกที
อืม
ซึ่งในการประเมินคือพักโทษไม่ได้แปลว่าอยู่บ้านเฉยๆเลยหรือว่าใช้ชีวิตปกติไม่ได้ปล่อยตัวแบบนั้นแต่ว่าเงื่อนไขในการพักโทษเนี่ยต้องมีการประเมินการพักโทษเนี่ยต้องรอดูราชทัณฑ์อีกทีหนึ่งว่าได้รับสิทธิ์พักโทษขนาดไหน
ไม่แต่ว่าผมคิดว่าประเด็นที่สื่อมวลชนเขารออยู่ก็คือว่า คุณทักษิณเนี่ยจะออกไปข้างนอกแล้วพบปะกับประชาชนแล้วก็ พบกันอย่างชื่นมื่นแล้วมันจะเป็นบรรยากาศที่แบบไทยมุงแล้วก็แบบว่าแบบมีซีนคือผมบอกแล้วการเมืองในรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้น่าตื่นเต้น
อืม เออใช่ไหม เออเออ ครับ
มันคือการเมืองนอกรัฐบาลที่น่าตื่นเต้น
เออเออ
ก็คือแล้วเราจริงๆก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณทักษิณเขาจะ low profile หรือไม่ low profile ไง
เออ
คือผมพูดสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมว่าถ้า low profile เนี่ยมันก็จะสงบนิ่งไงใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไร
ครับ ฮะ ครับ
แต่สมม
อืม
ติว่าท่านไม่ low profile
เออ จะเกิดอะไรขึ้น
สำหรับสื่อสารมวลชนคอการเมืองก็มัน
เออ
แต่ความมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณทักษิณนะแต่ว่ามันจะมันสำหรับสื่อมวลชนการเมืองเพราะว่าอย่างที่ผมบอกการเมืองในรัฐบาลมันนิ่ง
ครับ เออ ครับ
มันก็มีเนี่ยดิจิทัล
เออ
มีดอกเบี้ยให้เรานั่งทะเลาะกันเนี่ยซึ่งมันเสียเวลาจริงแล้วแต่ประเด็นก็คือว่า
ฮะ
การเมืองนอกสภาเนี่ยถ้ามันจะไม่นิ่งเนี่ย
เออ
มันก็จะมี อารมณ์แบบ เป็น big name แล้วก็พบปะกับประชาชนแล้วก็
เออ ครับ
เฮกันแล้วก็รดน้ำดำหัวกัน
อืม เออ
เต็มบ้านตอนสงกรานต์อะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าซีนแบบนี้จะมีหรือเปล่า
ฮะฮะ อ่า
ซึ่งก็เดี๋ยวรอดู
ครับ
คือมันอาจจะมีข่าวให้เราทำเยอะๆก็ได้หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้
พี่ชูว่าท่าทีของคุณทักษิณหลังจากที่รับการพักโทษจะออกมาทรงไหน
คือเพราะว่าประเด็นคือว่าคุณทักษิณในอดีตก็ไม่ใช่คนซึ่งชอบอยู่เงียบๆไง
ฮะ
ใช่ไหม
เออ
คราวนี้คนที่ มันโดยธรรมชาติอ่ะมันจะเป็นยังไงเนี่ยมัน
ครับ ครับ
ผมคิดว่าทำงานเงียบๆทำงานเงียบๆเป็นฝ่ายวิชาการฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ออกสื่ออะไรมาก
เออ อ๋อ
ทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้
อืม
นั่นเป็น
ไม่ได้ออกสื่อ
ความเชื่อบน
โคตรโลกสวยอ่ะ
ว่ามันโลกสวยไปหน่อยหรือเปล่านั้นนะโลกสวยไป
เออ
ไม่ผมว่าเป็นความตั้งใจก่อน
หน่อย
เออ
เป็นความตั้งใจแต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันเป็นอะไรยังไงเนี่ยดูกันอีกทีหนึ่ง
เออ
คุณทักษิณเป็นเจ้าการตลาดการเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ก็นี่ไง
ไม่ได้
ใช่
ก็คุณชูวัฒน์สรุปมาประโยคเมื่อกี้นี่มันบอก
ใช่
มันเหมือนผมบอกให้คุณชูวัฒน์เลิกไอ้
แต่ณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่อ่ะมัน
เออ
ผมเชื่อว่าคุณทักษิณจะโลโปรไฟล์
อืม
ก็อาจจะมีบทบาทเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาด้านอะไรล่ะด้านนวัตกรรมด้านต่างประเทศด้านอะไรที่แกถนัดใช่ไหมแล้วก็ใช้ความสามารถใช้
ฮะ อ่า อ่า ครับ
deal connection ที่แกมีอยู่
ครับ
ช่วยเหลือคนอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยช่วยเหลือรัฐบาลอยู่เบื้องหลัง
อ่า ครับ
ผมว่าบทบาทแบบนั้นน่ะเป็นบทบาทที่เป็นความตั้งใจแต่ต้องดูสถานการณ์ว่าคุณเศรษฐา
อืม
ไหวไหม
เออ
มีอะไรต้องคุณทักษิณต้องช่วยไหมในแง่ของการตลาด
ครับ
ทางการเมืองอะไรเงี้ย
อ่า นะฮะ
ผมว่ามัน <coughs> ต้องดูเป็นระยะระยะไปแต่แน่นอนคุณทักษิณก็คงจะคือปี่กลองก็ตีอยู่ข้างนอกตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็คงเย้ายวนคุณทักษิณอยู่โดย
ครับครับ เออเออ เออ
DNA คุณทักษิณก็เป็นคนที่ มีไฟเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
ครับนะฮะ ก็อ่ะหลายฝ่ายก็จับตาดูนะครับว่าคุณทักษิณจะออกมามีบทบาทอย่างไรต่อไปนะฮะพักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะเตรียมไฟลุกกับเรื่องของ
ต้องดู
กรณี กลุ่มเยาวชนนะที่ออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้นะฮะสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
น้ำพริกตาแดงแม่